จอภาพยนตร์เลยค่ะ สวีดัสสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพ่อบ้านเราอยู่คนเดียวนะคะ มาช่วยยกของหน่อยพี่เสื้อนี่มาให้ เออฮะไปจังไดไปเที่ยวหาแม่มา บ่ แล้วพวกอีหนองแท่นเห็นว่ามันจะเอาหมูเอาเหมือมาย่าง มันจะมาย่างมือใดล่ะ
ผมไม่รู้ค่ะ
<laughs> นี่
หนูก็อยู่นี่
ซื้อมาให้มีหมูแล้ว
อะไรครับ
เออฮะก็นี่ไง เอามา
โอ้
ทีวีมันมานี่อันนี้แหละรับรองบ่ต้องไปใส่เสาโซใส่ทานซีก้อนจบภาษาเขาว่า นี่แหละจะได้บ่เหงา มีทั้ง AM FM นั่นล่ะจะได้บ่เหงา เบิ่งอ่ะเปิดได้24ชั่วโมงเขาว่าฟังไปโหลดทั้งข่าวทั้งเพลงทั้งหมอหลอกหมอล่ำมีเบิดจูนเอาว่าซั่น อันนี้แทงอันนี้อาคิดมาช่วยฮิม
Heavy, heavy.
Heavy อย่าพึ่งซอยกันเดี๋ยว
เข้าใจ นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้เอาไว้มองนี้พิงไว้มองนี่ก็ได้ในมองปูน
โอ้นี่ก็แล้วเนาะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งทาคิดก่อนเดี๋ยวมันจะนั่นแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะนั่นเพราะว่ามันค่อนข้างราคาสูง ให้คิดเพิ่น ให้เพิ่นมาซอยยก แล้วก็ไอ้กล้องสีนั่นมันเป็นกล้องไฟบันได สำหรับไอ้นั่นกรองน้ำไงเครื่องกรองน้ำอือฮึ ไป เออฮะไปว่าเอาไป ในครัวเลยไหมอ๋อตรงนี้ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าซานอยู่ละซานเขาอยู่ตรงนี้อยู่นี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 ่อีตรงซิงค์โซดาเนี่ย มันจังเขาจังจะบ่ได้เอาไปเพราะว่าจังใดมันก็ต้อง ซิงค์โซดานั่น ตรงซิงค์โซดาเลยมันจังบ่ไกลบ่ไกลระวังเด้อละสายไฟ เอ้าเธอก็ย่างไปอีกทางว่าแล้วคิดว่าจะรอดจักใดล่ะ แล้วคิดจะรอดจักใดล่ะว่างนั่นล่ะว่างน่ะ
ไว้นี่บ่
ไปนั่นล่ะ
พอดีมันเห็นง่ายๆเนี่ย
เออ
พวกใครอยากอยู่
เออ ส่วนหลอดไฟ อันนี้บล็อกเนี่ย เอาไป in the inside ดีกว่า อันนี้ in the room เลย
I can't take the
เออฮะแล้วก็เอาหลอดไฟไป
บ่
เออฮะใช่ใช่หลอดไฟ อันนี้นะคะเป็นหลอดไฟบันไดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ
ไป
บอกให้ทางบริษัทส่งคนมาติดให้เรา ส่วนก๊อกอันเนี้ยสีแดงเอาไว้ซิงค์โซดาก็ได้ เดี๋ยว โต่งมาจังให้เพิ่นติด มองนาของครัวนั่นล่ะ เพิ่มให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นจะเริ่มว่างไว้ซิงค์โซดาก็ได้ เนี่ยใจเพิ่นเวลาเพิ่นมาเธอก็บอกเพิ่นเนี่ยติดเห็นบอกก๊อกเพิ่นเฮ็ดเสริมขึ้นมาให้อยู่
เราไปนี่ไปเห็นมัน
เออ
มันเบา
นี่ เนี่ยมันเพิ่นจะต้องติดหมองนี้ให้นะเวลาเขาจะถูพึงถูบ้านนี่ยังนี่ล่ะ อือฮึ โอเคนะคะ คือวันนี้เรามานะคะ เราจะมารีวิวพื้นชั้น2นะคะ หลังจากที่เขาปูไปแล้วนะคะ
มาลองเบิ้ง
เดี๋ยว ละค่ะยุหันละ ใส่ทงใส่ทานมาก นี่นะคะ ให้พ่อบ้านของเรานะคะ จะได้ไม่เหงานะคะเปิดเลย เปิดได้เลยจะง่าย
FM AM บ่
ได้เบิร์ดทั้ง AM FM ฟังในเบิร์ดนั่นล่ะ อันนี้เสียง อันนี้เพื่อน
ตอนนี้ FM อยู่
ตัวนี้ FM อันนี้ FM อันนี้
โอ้ AM ก็โมเมนต์รุ่นพระเจ้าเฮาเหรอเจ้ผมเบิ่งฟัง
AM เออ อันนี้ FM เนี่ย เออ
เขาท่าเขาท่า กูเห็นภาพมันมีเพียฟังไงเนี่ยไอ้เด้
อ่ะ เนี่ยค่ะ ถูกใจนะคะพ่อบ้านถูกใจไหม ถูกใจค่ะ
No.
ทีวีมันพังไปแล้วอ่ะ เอานี้ละกันเออ จะได้ไม่เหงา เออ
Okay.
นี่ละเปลี่ยนคืนเดี๋ยว24 ชั่วโมงก็บอกฟังไปโหลดค่ะ ลวดขึ้น เออ จะมองเหงา him happy him look happy ส่วนอันนี้มาม่าหลายรสจ้า
ครับครับฟังเลยครับ
ซื้อน้ำพริกมาให้น้ำ ก็ของหู น้ำโค้งน้ำพริก
คนร้ายได้ปลอมบัญชีไลน์โดยใช้
ใช่
ติดต่อกับผู้เสียหายและหลอกให้โอนเงินจำนวนกว่า
จะมองเหงา ของปรุงรสเรียบร้อย
โอ้
เออนั่นล่ะ
ปลาหวานบ่
เออแล้วไม่ปลาหวานเป็นปลาดุกอย่างละลาดพริกบ่หวานอันนี้บ่หวาน
เดี๋ยวปลาดุกไปบ่เฮ็ด
บ่บ่บ่ทำอาหารคนเยอะบ่ต้องห่วงฉันดอก
บ่
เออบ่ต้องห่วงฉัน อันนี้น่า อ่ะไปไหนของแม่ พวกย่าอีที่มันแทนมันก็ว่าจะมาตัดยามใดเขาบ่บอกสิ
บ่ครับ
บ่บอก
โอ้
นี่ล่ะจังบ่เหงาบัด รวดมือแล้วบัดนี้ ดีกว่าทีวีเพราะว่าทีวีมันแบกไปนำบ่ได้อันนี้มันหิวใส่มือยางรอเบิ่ง เฝ้าบ้านรอไปมุมได้นางมุมได้ก็ได้
นะครับโดยเฉพาะเป็นคลิปเป็นหยังนะครับเพื่อว่าหลายคนมือในโซเชียลแต่ผู้ใดว่าเบิ่งคลิปแนวอื่นนะ
เออ เออได้เบิด ได้เบิดนั่นล่ะ
เบิ่งคลิปภัยสังคมเนี่ย
เออ
นะครับพี่น้องก็ที่สามารถมีความรู้เกี่ยวกับพวกคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ
โอเค นี่ค่ะเออ คือผักของเรานะฮะ
ได้แล้วเดี๋ยวไปแผลได้แล้ว
บ่โอ้ผักซี่
เงินห้า
ชีนะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ไม่ เพราะว่าพวกดังลุกบุ่มบุ่มแห้งๆมันเบิดล่ะ
มันก็บ่ค่อยหนาวแม่นบ่ช่วงนี้บ่ค่อยหนาวคือผ่านมาหรือว่ากันนี่หนาวเป็นบางมื้อ
มีอยู่นะ
อืม
มีอยู่เด้
ก็ยังหนาวอยู่ติ
คันมือเพิ่นสิเอานี่
เออ ก็หนาวขนาด
เหมือนบอกผมหาไม้อันไผ่มา ตันไว้นี่
อืม
บอกผมเฮ็ดทางยางให้อยู่ดอกผมสิมาแปะแบบ จะ3-4ก้องก็
เออ
จี้ป้อมกับกันประกาศทุนจะ
ป๊าด
จับ
อันนี้เข่าคือหลายแท้
ขยับ ฮะ
โอ้โหนี่ดูนะคะ ข้าวอะค่ะที่มันขึ้นใหม่นะคะ อุ้ยเป็นรวงแล้วนะคะเนี่ย เมื่อก่อนนะคะตอนป้าเด็กๆนะคะแม่ป้าเขาก็จะมาเกี่ยวข้าวอย่างนี้นะคะ ที่แบบเพราะว่าเขาทำนาไม่ได้นะคะเขาแบบว่าตั้งแต่น้องสาวเขา ไถนาแล้วอันล้มอะค่ะเขาก็อยู่คนเดียวเนาะไม่มีคนช่วยทำเพราะเมื่อก่อนมันต้องใช้ควายไถนานะคะเนี่ยแม่ป้าก็จะไปหาตามนาชาวบ้านอย่างนี้นะคะ เขาเรียกยอดข้าวขึ้นแบบนี้นะคะ ลุงคิดนะคะ จะเป็นยามเฝ้าบ้านนะคะ นี่คืออาวุธนะคะ คือหนังสติ๊กนะคะ ใครเดินมานี่ยิงก้นเลยนะคะ
Car window.
เออ
Okay.
ดอน ดอนนู่นยิงไปตรงนู้น ยิงไปนู่น straight เลย
Okay.
But keep ด้วย keep for him use next time อู้
That's not bad.
เออฮะ เอาไปเป็นหยังดอก หินแฮเยอะอยู่ดิ
You tell me what I want to hit.
หลวด
นู่นทีนู่น มาตรงนี้ ให้มายิงไปโดนต้นไม้ต้นนั้นอะ
Which one?
เออเนี่ย ตรงฝั่งนั้นอะเดี๋ยว มาตรงนี้
Yeah, you go there and show me.
นี่ นี่นะคะ จะให้ลุงคิดยิงจากตรงนี้ มานี่ come here เนี่ย ยิงไปต้นนี้สิเนี่ย เนี่ย ต้นสะแบงเนี่ย You to come here เดี๋ยวไปยิงข้างหลังเดี๋ยวมาโดนหัวเดียน เดี๋ยวเดียนหัวแตก
Okay, what?
นี่
The big tree.
เดี๋ยว wait
So simple, come on.
ลุงคิดบอกว่าง่ายมาก เดี๋ยวเดี๋ยว wait ต้องไกลหน่อยจะได้เห็นทั้ง โอเค โอ้โดนนี่หว่า
No problem.
ว้าว ยิงโดนด้วย
Come on.
ดังแป๊กเลย
Nickname.
อีกหนึ่งภาษาพันว่า
Okay.
อันนี้ไม่โดนนะคะ
บอกว่าแน่เกียรติแห้ง
ดีดแห้งๆ
Okay, let's make one more.
ว้าว นี่นะคะพ่อบ้านเขาโอ้ นี่บอกต้นกล้วย เอามา นี่ค่ะเขาไปเอาต้นกล้วยมาจากไหนไม่รู้นะคะพ่อบ้านของเราโหดูพี่แกทำค่ะดูค่ะ เข้ามาทำบล็อกเบิร์กไม่รู้เอาเศษหินเศษอะไรนะคะ จากบ้านที่เขาสร้างนะแกมาทำบล็อก ใส่ต้นอะไรนะ ว่านหางจระเข้นะคะ โอ้โห นี่พ่อยามของเราไม่ใช่พ่อบ้าน <laughs> พ่อยาม <laughs> พ่อบ้านของเราน่ารักมากเลยนะคะโอ้โหดูค่ะ
Okay.
กลายเป็นมาเป็นคนสวนไปเลยนะคะ ดูค่ะทำนู่นนี่ดูนะคะ เนี่ย ดูเอาหินนะคะ หินที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ลุงคิดอย่ายิงมานะ เดี๋ยวมันโดนมี เดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวผีผลัก เออ นี่นะคะ ดูเขาเอาเศษหินนะคะเนี่ย เศษหินที่เขาทิ้งแล้วอะค่ะ นี่ค่ะเขาเอามากั้น เดี๋ยวป้าเพชรซี่จะพา ขึ้นไป รีวิวนะคะ เราจะมารีวิวอะไรนะ พื้นนะคะ SPG นะคะของเราที่วันนั้นเรามาเฟรมให้ดูที่ช่างมาติดนะคะ แล้วก็พร้อมบัวนะคะ บัวพื้นบ้านแล้วก็บัวบันไดนะคะ แล้วก็พื้นชั้น2นะคะ โอเค นี่นะคะ บัวชั้นล่างนะคะ ช่างก็นี่ค่ะติดไปแล้วนะคะ และส่วนอันนี้บัวบันได ว้าว นี่คือบัวบันไดนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ให้เขาเพราะว่าป้าเอาสีขาวนะคะ ตรงบันไดเพราะว่าเหมือนเป็นแนวลูกตั้งของเราขึ้นไปนะคะ คือเราไม่เอาสีแบบนี้นะคะ ไม่เอา เราตรงนี้คือให้ ตรงบันไดเนี่ยป้าเพชรซี่จะให้มันเป็นสีขาวนะคะ ลูกตั้งสีขาว อุ้ยสวยค่ะ สวยเลยนะคะ แต่อีตรงเนี้ยไม่ให้เขาติดนะคะ เพราะว่า คือกลัวมัน เขาบอกเราอยู่ว่ามันจะยื่นออกมา มันจะไม่สวยนะคะ แต่ดูแล้วมันเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาทาสีขาว หรือมันดูหรือเราจะทาไอ้นั่นก็ได้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเขาก็ถามอยู่ว่าเราจะเอาไหม ถ้าเราจะเอามันก็จะยื่นออกมานะ เขาก็บอกป้าเพชรซี่อยู่นะคะ ถ้าเอาก็ให้เข้ามาติดได้นะคะ จริงๆก็น่าจะเอาเนาะ มันดูตลกไม่แบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยอีตรงเนี้ยที่แดมบอกว่าแดมไม่ make อะ maybe we lose ว่ะ มัน look like hole อะ
Mm.
เนี่ย but anything perfect but แดมบอกว่าเป็นมา paint มาทำสีเนี่ยมันจะเนียนไปหมดไง นี่บอกว่าถ้ามา make มันก็จะ เป็นอย่างนี้ไหม
Hmm.
มันจะดูไม่สวยอ่ะ I got don't know ที่ him say
Yeah, maybe you have to do that again.
but it is perfect
Yeah, it's not good.
ตรงนี้นะคะ ไอ้บัวอย่างเงี้ยสวยนะคะ คือบัวเนี้ยมันจะเวลาเราถูพื้นนะคะ เวลาเราถูถูถูเนาะ
But
มันก็จะ
there's still holes, no?
Yeah, theyมา make this later
Who them?
เออ
Them who? Do you think they come again, this team? I don't think so. They just have to close these holes here.
Him จะมา paint again him say after เพราะว่าใช่
Right, okay.
Maybe ตรงนี้ให้มา make หรือเปล่าเนี่ย อาจจะให้มาทำอีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็ถามเราอยู่ว่าจะเอาไหม ถ้าเอามันจะไม่สวยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ดูแล้วมันน่าจะเอานะคะ เพราะว่ามาเป็นอย่างนี้มันดูไม่สวย พอทำออกมาแล้วมันดูไม่สวยไปเลยอะ ดูยังไงก็ไม่รู้อะ เออ ดูไม่สวยไป
Yeah, it looked like
Look like hole ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
yeah,
เออแต่ข้างบนเนี่ย
but yeah.
perfect นะคะ อย่างนี้อย่างนี้คือบัว บัวอย่างนี้เลยนะคะ คือบัวกันแบบว่าเวลาถูพื้นแล้วมันไม่ให้พื้นเลอะอย่างนี้นะคะ แต่ตรงนี้มันดู คือเขาถามเราอยู่ว่าจะเอาไหม ไอเราก็ ไม่รู้อะเนาะ พอมาเห็นแล้วมันดูไม่โอนะคะ จะต้องมา yeah him can มา make again them say no problem for them
Yeah.
อือฮึ ก็คงต้องให้เข้ามาทำแบบเหมือนพวกนี้นะคะ มันจะได้แบบเป็น step step เลยอะ
And maybe in the first one too.
ตรงไหน ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
Yeah. Yeah, here too.
นี่เหรอ
Yeah.
ให้เป็นอย่างนี้มาเหรอ ตรงนี้ไม่ได้ไงอีตรงนี้โอเค เพราะว่า later เราก็มา make สีขาวไง
But it's
ต้องอย่างนี้ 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 อย่างนี้
yeah.
เออ
No, it's better. I like here. I want here more sea cow. Look better. Look.
อืม
Okay, you cannot cut that maybe.
ใช่ him cannot cut him say but ตรงนี้ได้
Okay, here I have to try.
him say ได้
Okay.
ได้ อืม โอเค ก็นี่นะคะ บัวบันไดเรา เนี่ยไอ้ตรงนี้สวย เนี่ ย
Yeah, you have to come again because some down there, C2, the silicone is not everywhere.
ใช่ใช่โอเค แล้วดีดีเดี๋ยวต้องอย่างเงี้ยสวยสิ เนี่ย
Yeah.
เอออย่างนี้นะคะ
Yeah.
เนี่ยโอเค อีตรงมุมอย่างเงี้ยเนี่ย I want him make same อย่างเงี้ย
Yes, me too.
อีตรงนั้นมันไม่สวย
Yeah, absolutely.
มันต้อง make
This is really good.
ใช่ อันนี้ตรงนี้สวยมากเลยนะคะลุงคิดบอกว่ามุมเสาตรงนี้สวยมากเนี่ย perfect สวย สวยเลย สวยมากด้วย ตรงนั้นก็ต้องให้ทำนะคะ คือพอมาเห็นแล้วมันไม่โออ่ะ มันดูเหมือนงานไม่ละเอียดนะคะ แต่อีตรงนี้โอเคนะคะ คือเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ อันนี้บัวนะคะ บัวบันไดละ นี่ค่ะพื้นนะคะ ว้าว นี่คือพื้นชั้น 2ของเรานะหู match with บันไดเลยนะคะ นี่ ถอดรองเท้าหูย ดูค่ะ ติดบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยลุงอุ้ย ลุงคิดดูหน้าละลื่นเลยค่ะ
So nice to walk.
โอ้โหนุ่มเท้ามากเลยนะคะ
Oh, this is really nice to walk. I have to take out my socks.
เออ อันนี้แบบหูยนุ่มเท้ามากเลยอ่ะ ว้าว หูยพื้นแบบ พื้นดูเหมือนไม้เลยนะ แล้วก็ปูได้สวยมากค่ะ ปูได้สวยจริงๆค่ะ แล้วบัวเขาก็ติดด้วยนะคะ อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ เลือกบัวให้เรานะคะ เจ้าของ ร้านของนี่เลยนะคะเขาเลือกให้เรา แม้แต่จุดเล็กๆตรงนั้นนะคะเขาก็เนี่ย ติดบัวอะไรให้เรานะคะ แต่ว่าอีมุมประตูนี่เขาไม่รู้ขนาดประตูนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นขอบวงกบนะคะเขาไม่รู้ว่าประตูเราจะยังไงเขาจะติดถึงขอบวงกบเลยนะคะ เห็นไหมวงกบที่ขีดขีดนี้ค่ะ เพราะมันจะเป็นขอบวงกบนะคะเขาไม่รู้ว่าเราจะแต้มสีอะไรยังไงนะคะ โอ้โหดูงานเขานะคะนี่เขาจะติดถึงขอบวงกบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมาจบถึงตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือตัวจบงานเขานะคะ นี่ โอ้โหแบบ อันนี้มันเป็นงานเพิ่มนะคะ เป็นงานเพิ่มนะคะ พวกนี้คืองานเพิ่มทั้งนั้นนะคะ คือเอาแบบไม่ได้อยู่ใน สัญญาของบริษัทที่ทำบ้านให้เรานะคะ คือเราก็บอกบริษัทไปว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เราก็ไปหาแล้วเขาก็คิดตังค์เราเพิ่มนะคะ เพราะว่าจากสัญญาที่เราเซ็นกันก็คือมันเป็นของ standard ของบริษัทเขาใช่ไหมเขาให้เราเลือกกระเบื้อง จริง ๆ มันต้องเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ แต่ลุงคริสเขาอยากได้ คือฝรั่งก็จะชอบพื้นแบบนี้ค่ะ พื้นเหมือนพื้นไม้ อันนี้บางคนก็จะเรียกลามิเนตใช่ไหมแต่ตอนนี้เขามานิยมเป็น SPG คือหนึ่งมันจะทนกว่าลามิเนตนะคะ และสองมันจะกันน้ำได้ดีกว่าลามิเนตนะคะ กว่าพื้นลามิเนตแล้วเวลามันเดินค่ะ มันเดินนุ่ม You feel a hold something ไหม
Sometimes it's a little bit,
ใช่
but yeah, I must think that.
But him say when we use long time มันก็จะ more better
Yes, I think so too.
ใช่ him ก็ tell me อยู่ คือแรก ๆ มันก็จะไม่แน่น เดี๋ยวเดินไปเดินไปมันก็จะแน่นเองนะคะ ก็จะแน่นเองโอ้แต่สวยมากเลยอะ แล้วยิ่งห้องนี้นะคะ ห้องกระจก ห้องกระจกแบบว่า
It's so beautiful.
เวอร์วังนี้นะคะ
I love this. So happy. I'm so happy with this floor.
โอ้โห นี่ค่ะ อุ้ยต้องมาเห็นเองค่ะบางทีแสงไฟแสงจากด้านนอกเนาะมันก็ทำให้ไม่เห็นสีอะไรแบบว่า ชัดเจนมากนะคะโอ้โหนี่ดูค่ะโอ้โหดูเหมือนจอภาพยนตร์เลยนะคะ แม่วัวกับลูกวัวนะเฮ้ยแม่ควายกับลูกควายนะคะ เหมือนจอภาพยนตร์เลยค่ะ โอ้ อุ้ยอลังอ่ะ ก็จะมี ลิ
When you walk out, then it will be flat.
ใช่ มันจะ flat later don't worry him tell me ละว่า
Flat.
โอ้โห แล้วตัวบัว match มาก บัว match มากเลยอะ บัวแบบ match กับพื้นเลยนะคะ คนละสีนะคะ คนละสีไอ้พื้นเนี่ยเป็นสีอะไรไม่รู้แต่ว่า อีตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะโอ้โหแต่แบบมันเข้ากันมากเลยค่ะ มันเหมือนเป็นพื้นแบบ อันเดียวกันเลยอะแต่คนละสีโหสวยอะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ โอ้โหพอปูพื้นข้างบนแล้วแบบมันเหมือนแบบ โอ้โห ดูใหญ่เลยอะ ดูใหญ่แล้วแมทมากนะคะกับบันไดของเราแต่บันไดอีจุดเมื่อกี้นะคะจะต้องให้เข้ามาทำใหม่นะคะ บันไดอะ จุดบันไดเมื่อกี้ เราตัดสินใจถูกแล้วนะคะที่เราข้างบนเราเลือกใช้ เป็น พื้นลายไม้แบบนี้นะคะ โอ้ดูแบบ ดูสะอาดขึ้นมาเลยค่ะหลังปูแล้วนะคะ ดูสะอาดสะอ้านขึ้นมาเลยนะคะ
You love it, man? You love it?
Yeah, good we make this
It's perfect.
คือตัดสินใจถูกมากนะคะ ที่เราเลือกใช้
It's so nice, and you think with the white furniture.
So, ลุงคริส how you feel for your floor? You choose for yourself?
If I can choose again now, I do exactly the same.
Wow.
No, it's beautiful. It's amazing.
คือถึงกับถอดรองเท้าขึ้นไปเดินกันเลยนะคะ ไม่กล้าใส่รองเท้าเดินกันเลยนะคะ
And such good walking, so soft, like real wood.
อ่าฮะ And you if choose again you ก็ still choose this.
I choose again this one.
ลุงคิดบอกว่าถ้าให้เลือกอีกครั้งก็จะเลือกแบบนี้เอาสีนี้นะคะ เพราะว่าถูกใจมากนะคะถึงกับนางถึงกับถอดรองเท้าถอดถุงเท้าขึ้นไปเดินเลยนะคะคิดดูแค่นี้ละกันนะคะถูกใจไม่ถูกใจนะคะ และคิดดูนะคะตอนที่เขามาเก็บงานเก็บสีอีกรอบนะคะเก็บอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะขาวบลิ้งกว่าเดิมนะคะอันนี้เขายังไม่นั่นนะคะเขาต้องมาเก็บมาเก็บอะไรให้เรานะต้องมาทำใหม่นะคะตรงนี้ คือเราเปลี่ยนใหม่เยอะนะคะ ทั้งบันไดเราก็เปลี่ยนพื้นเราก็เปลี่ยนใหม่ ก็คือไม่เอาตามที่บริษัทให้เรามานะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เขาก็คิดค่าส่วนต่างไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คำนวณออกมาให้เราปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะทำไมมันมายื่นแบบนี้อะ
I think he have to
สีขาว
cut down here and make สีขาว. Yeah.
Yeah, I have to tell him.
Yeah.
ลุงคิดบอกว่าอยากให้ตัดตรงนี้ออกแล้วก็เป็นสีขาวลงมานะคะ
Yeah.
โอเค เดี๋ยวมา tell them later โอเค ตรงนี้สวยนะคะ นี่ เป็นบัวอย่างนี้ ชั้นบันได ว้าว นี่ค่ะเพราะอย่างเงี้ยมันสวยนะคะ มันเป็นชั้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 นอย่างนี้ค่ะบัวกันเลอะนะคะ แต่มันตรงนั้นมันเป็นเหมือนหลุมเข้าไปนะคะ มันเหมือนไม่ต่อเนื่องนะคะ ก็คือตอนแรกอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกเนาะที่เขาอธิบาย ทีนี้พอมาเรามาเห็นแล้วมันดูไม่ต่อเนื่อง ต้องให้เขามาทำให้ต่อเนื่องนะคะ ส่วนจุดอื่นก็ โอเคนะคะ โอเคอยู่ ตรงนั้นเหมือนเขาไม่มั่นใจเขาก็เลยไม่ยิงไอตัวนั่นเยอะนะคะ ในตรงนั้นนะคะ งั้นบริได้มา ถ้าเราไม่ชอบเขาก็จะทำให้จนกว่าเราจะชอบนะคะ ส่วนพื้นตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ ก็วันนั้นก็ถ่ายไปเยอะแล้วเนาะ อันนี้ก็ติดทุกห้องแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชชี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย